MissionToPlutoPodcast Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องทาง Mission to Pluto Podcast นะครับแล้วก็ติดตามฟังกันได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ฟังสะดวกเลยในวันนี้เนี่ยผมโจอี้ได้หยิบหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องว่าลุมมินิเก้ตำนานสุดโหดจัดแห่งเปสสองพันยี่สิบเอ็ดหลายคนที่เกิดในยุค เก้าสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่เกิดในยุค หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับลุมมินิเก้นี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าได้เล่นเกมอย่างเปสสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเห็นคนคนนี้เนี่ยบ่อยมากแล้วโหดจัดจริงๆวันนี้เนี่ยหลายคนก็ request มาว่าเฮ้ยอยากรู้จักประวัติของคนคนนี้ผมก็เลยจะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับลุมมินิเก้ให้มากขึ้นนะครับคนคนนี้เป็นตำนานแห่งทีมชาติเยอรมันและสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะ ชื่อเต็มๆของเขานี่ก็คือชื่อว่าคาร์ลไฮลุมมินิเกอร์หรือว่าจะออกเสียงว่าลุมมินิเก้ก็ได้แต่ผมจะขอออกเสียงว่าลุมมินิเก้แล้วกันเพื่อความคุ้นชินกับคนไทยนะอย่างพวกเรา เจ้าของฉายาในอดีตเขาชื่อว่าไอ้หนูแก้มแดงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีผิวขาวมากเป็นฝรั่งครับแล้วก็มีความแดงเลือดฝาดบนใบหน้าตลอดเวลาหลายคนเคยเทียบชั้นเวนลูนี่ในช่วงของการเป็นดาวรุ่งกับลุมมินิเก้ว่าเฮ้ยมันมีความสไตล์ใกล้เคียงกันมากๆเลยด้วยส่วนสูงหุ่นรูปร่างการยิงประตูที่คมจัดอะไรประมาณนี้ปัจจุบันนะครับลูมินิเก้เนี่ยเขาเป็นถึงประธานบริหารสโมสรบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าเป็น ซี อี โอ เลยนะครับมีอิทธิพลมากในการเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนผู้จัดการทีมหรือว่าอยากได้นักเตะคนไหนในเวลาที่เขาออกมาให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีผู้คนเนี่ยให้น้ำหนักกับเขาเลยว่าเออเป็นไปได้ที่บาเยิร์นมิวนิกจะทำสัญญาคว้าตัวมาแล้วก็ได้มีการดึงผู้จัดการทีมอย่างฮันซี่ฟลิกเข้ามาจนทีมก็ถือว่าเจิดจรัสไปได้ไกลมากเลยในตอนนี้เป็นเหมือนเจ้าแห่งบุนเดสลีกาเลยและเหตุผลที่ผมจะพูดถึงชื่อของคนคนนี้เนี่ยเพราะว่าผมเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งครับที่เล่นเกมที่มีชื่อว่าเปสสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเป็นเกมที่เล่นกันในสมาร์ทโฟนฟรีไม่เสียเงินมันจะเหมือนกับ Winning ที่ผมเคยเล่นในสมัยเด็กๆนะครับก็เป็นเกมที่เราสามารถวางจัดผังผู้เล่นซื้อตัวนักเตะเหมือน เอฟ เอ็ม Football Manager เลยแต่ว่าเราก็ control นักเตะเองได้ด้วยก็เลยเป็นอะไรที่สนุกมากผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยออกตัวก่อนนะครับว่า เออว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์รายการเราแต่อยากเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเกมมันสนุกจริงๆแต่ถ้าโคนามิฟังอยู่อยากสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะกลับเข้าเรื่อง คือด้วยความที่ผมเติบโตมาในยุคของเดวิดเบคแฮม ไมเคิลโอเว่น อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้านักเตะเยอรมันดังๆ ก็จะคุ้นเคยกับมิโลสลาฟโคลเซ่ มิคาเอลบัลลัก โอลิเวอร์คาร์น อะไรประมาณนี้ พอเป็นคาร์ลไฮน์ ลูมินิเก้เนี่ย ผมก็งงเลยว่า เฮ้ย ท่านผู้นี้เขาคือใครกันนะ เพราะเขาเป็นตัว iconic หรือว่าตัวตำนานในเกมที่เก่งมากๆ คือใครที่มีลูมินิเก้ในทีมเนี่ย ก็มักจะใช้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็ยิงประตูกันแบบอุตลุด ชนิดที่ว่าแบบเบียดก็ไม่เข้า วิ่งก็เร็ว โอ้โห กองหลังผมนี่เหมือนเด็กที่วิ่งไล่ตามผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้เลย เมื่อเจอกับลูมินิเก้เข้าไป ใครเล่นลูมินิเก้เนี่ย เห็นลูมินิเก้ง้างเท้าเนี่ย ผมน้ำตาจะไหลแล้วอะ เพราะรู้ว่าหายแน่นอนนะฮะ เพราะว่า โอ้ โหดจริงๆ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามัน มันเป็นยังไง พูดคุยกับผมได้นะ ลูมินิเก้เนี่ย เอาละ เรามารู้จักกับเขาคนนี้ดีกว่า คือลูมินิเก้ รู้ไหมครับว่าเขาเกิดมาแล้วโด่งดังในช่วงของยุคตำนานอีกคนของอาร์เจนตินาอย่างดิเอโก้มาราโดน่าเลยนะ แต่ว่าทำไมเขาถึงดังหรือว่าทัดเทียมกับมาราโดน่าไม่ได้ หรือว่าคนที่เขามักจะยกให้มาราโดน่าเนี่ยเป็น number one และลูมินิเก้เนี่ยเป็น number two เพราะอะไรกัน วันนี้ก็มัน มันมีตำนานและมีเรื่องราวจะมาเล่าให้ฟังด้วย อยากให้ติดตามกันตลอดทั้งรายการเลย เปิดประวัติของลูมินิเก้กันก่อนนะครับ ตำนาน iconic คนนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีคศหนึ่งเก้าห้าห้า ส่วนสูงเขา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ไม่สูงมาก แต่กลายเป็นว่าปราดเปรียว ว่องไววิ่งเร็วมาก เล่นในตำแหน่งกองหน้า ว่ากันว่าลูมินิเก้เนี่ยมีนิสัยสุขุม นิ่ง ควบคุมอารมณ์เก่ง และไม่ใช่นักเตะที่อารมณ์ร้อน คือเล่นฟุตบอลอย่างชาญฉลาด ใช้หัวเล่น ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาหัวเตะนะ หมายถึงว่า มี มีสมองในการเล่นฟุตบอลค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ประมาณ สิบ ปี ลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสิบ เกมนะครับ ยิงให้บาเยิร์นไปมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประตูในระยะเวลา สิบ ปี ก็ถือว่าโหด โหด โหดมากๆ โหดโคตรๆ จากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายไปเล่นกับอินเตอร์มิลาน สโมสรงูใหญ่ในอิตาลีนะครับ เล่นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ลงเล่นไป หกสิบสี่ เกมยิงไป ยี่สิบสี่ ประตู คือเล่นไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นตอนย้ายไปก็มีปัญหาบาดเจ็บและ เป็นกองหน้าที่ประสบความสำเร็จมากๆครับ แต่ว่าเขากลับไม่ได้ประสบความสำเร็จมากในฐานะผู้เล่นทีมชาติสักเท่าไหร่ แต่ก็เคยถึงขนาดว่าคว้ารางวัลบัลลงดอร์ หรือว่าสุดยอดนักเตะยุโรปแห่งปี สอง สมัยติดต่อกันในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง รางวัลที่โรนัลโดเมสซี่ในปัจจุบันเคยได้รับนะครับพาบาเยิร์นคว้ายูโรเปียนคัพ สอง สมัย หรือว่าเทียบชั้นกับ เอ่อ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันที่ได้เปลี่ยนชื่อมาแล้ว นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ที่พาทีมชาติเยอรมันเนี่ยทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้า ก้าแปดสี่ และก็ปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่เหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้ทีมชาติเยอรมันในตอนที่รุมเมนิเก้เป็นกองหน้าไม่ได้แชมป์ มาฟังกัน ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ครับทีมชาติเยอรมันที่นำทัพโดยรุมเมนิเก้ครับทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อในเรื่องของฟุตบอลไม่แพ้กันเลยเกมนั้นเนี่ยรุมเมนิเก้ครับมีปัญหาบาดเจ็บครับทำให้เขาถูก drop นั่งเป็นตัวสำรองแต่ว่าเยอรมันเนี่ยเล่นไปเล่นมาเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โดนฝรั่งเศสรัวนำไปก่อนสามประตูต่อหนึ่งทีมชาติเยอรมันเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วเพราะว่า วันนี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ว่าถ้าแพ้เนี่ยเราจะไม่ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศก็เลยต้องฝืนนะครับส่งรุมเมนิเก้ที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยลงอยู่สนามต้องช่วยทีมให้จนได้เชื่อไหมครับว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลยเมื่อรุมเมนิเก้ลงมาในสนามไม่ถึงนาทีเนี่ยก็จัดการซัดประตูยิงไล่เข้ามาอีกหนึ่งลูกตามหลังสามประตูต่อสองก่อนที่อีกห้านาทีถัดมารูปเกมเปลี่ยนเลยเมื่อรุมเมนิเก้เขาลงมาแนวรับฝรั่งเศสเนี่ยโอ้ปั่นป่วนเลยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจอรุมเมนิเก้วิ่งไปวิ่งมาด้วยความเร็วจัดการวิ่งหาช่องของเขาเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นมันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่อิสตันบูลในตอนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้แชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า เลยเพราะว่าเยอรมันสามารถยิงตีเสมอได้สามประตูต่อสามจนต่อเวลาไปหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษครับ สุดท้ายครับพวกเขาก็สร้างปาฏิหาริย์ได้เหมือนกับลิเวอร์พูลเลยในอิสตันบูลตอนนั้นทำให้ทีมชาติเยอรมันชนะฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับอิตาลีได้อย่างเหลือเชื่อครับมีคนกล่าวไว้ว่าถ้าเกมนั้นลูมินิเก้ไม่ได้บาดเจ็บเนี่ยเยอรมันน่าจะเอาชนะไปได้ง่ายดายกว่านี้ครับแต่เมื่อพอทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศกับอิตาลี สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหมือนกับฝันร้ายเลยเพราะว่าไปเจอกับกองหน้าอิตาลีที่กำลังฟอร์มฮอตร้อนแรงมากๆในเวลานั้นที่มีชื่อว่าเปาโล รอสซี่อ่าเป็นอีกตำนาน iconic อีกตัวนะครับกดประตูในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดสอง พาอิตาลีคว้าแชมป์สมัยที่สามไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งดับฝันเยอรมันลงที่ประเทศสเปนที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปีนั้นอย่างดราม่าและผิดหวังของเยอรมันที่หลายคนคิดว่าดวงน่าจะมาแล้วอุตส่าห์เขี่ยฝรั่งเศสตกรอบไปได้น่าจะเป็นแชมป์แน่ๆก็เลยกินแห้วแล้วก็สร้างความเจ็บใจและความแค้นไว้ในใจให้กับทีมชาติเยอรมันและแน่นอนกองหน้าเบอร์หนึ่งของเขาอย่างลุมมินิเก้ไว้ในใจว่าอีกสี่ปีเจอกันจะกลับมาแก้แค้นให้ได้ถัดมาจากนั้นสี่ปีครับเยอรมันเก็บความแค้นไว้ในใจและพยายามกลับมาทวงตำแหน่งแชมป์โลกให้จงได้ลุมมินิเก้ครับพาทีมชาติเยอรมันทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คราวนี้เนี่ยพวกเขามุ่งมั่น แน่วแน่ว่าจะต้องไม่พลาดเหมือนสี่ปีที่แล้ว เขาทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่นำทีมโดยใครครับ ดิเอโก มาราโดน่าตำนานอีกคนหนึ่งในปีนั้นเนี่ยเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพบอลโลกในปีนั้นครับซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ตำนาน Hand of God ได้ถือกำเนิดขึ้น มันตำนานมันเป็นยังไงฮะตำนานมันเกิดขึ้นมาตอนที่อาร์เจนตินาเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบ ก่อนชิงชนะเลิศเนี่ยเขาจะเจอกับทีมชาติอังกฤษครับซึ่งในเกมนั้นเนี่ยมันมีจังหวะที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดบอลเข้ามากลางประตูแล้วดิเอโก้มาราโดน่าคนนี้เนี่ยแหละครับกระโดดลอยตัวชาร์จเข้าไปอ่าแต่หลายคนก็มองว่าเฮ้ยใช้อะไรในการพาบอลเข้าไป ถ้าดูภาพแบบผ่านผ่านไม่ได้สนใจมันเหมือนกับการใช้ศีรษะโหม่งเข้าไปเพราะว่ามาราโดน่าตอนนั้นเนี่ยผมยาวแล้วก็ฟูมากตบตาผู้ตัดสินและผู้คนทั้งสนามได้อย่างทั่วโลกก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการโหม่งแล้วแหละ แต่พอไปดูภาพช้าครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกคนตกตะลึง อึ้งและก็งง เพราะแรกเริ่มมันมาจากที่นักเตะทีมชาติอังกฤษในสนามเนี่ยทุกคนต่างชูมือฟ้องกรรมการว่าเฮ้ย ไม่เห็นนะว่ากรรมการตาถั่วปะเนี่ย มันใช้มือแต่หลายคนก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ใช้หัวใช้หัวแต่พอมาดูภาพช้าแล้วจริงๆเนี่ยกลับเห็นว่ามาราโดน่ากระโดดเอามือเนี่ยชกบอลเข้าไปอย่างเรียกว่าโคตรเนียนเนียนตามากคือแบบถ้าเป็น เอ่อนักแสดงเนี่ยก็ต้องได้ออสการ์แน่นอนนะครับ แล้วมันก่อนที่โลกเนี่ยจะรู้จักกับ วี เอ อาร์ ในปัจจุบันก็เลยทำให้อังกฤษเสียผลประโยชน์เสียประตูลูกนี้ไปอย่างน่าเจ็บปวดตกรอบเลยครับหลังเกมนั้นเนี่ยหัตถ์พระเจ้าหรือว่า Hand of God ดิเอโก มาราโดน่า ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่า มันคือหัตถ์ของพระเจ้า ทุกคนก็งงว่าอ้าวทำไมดิเอโก มาราโดน่าพูดอย่างนี้กลายว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาด่ากันไปทั่วประเทศเลยว่าแบบเฮ้ยการกระทำของมาราโดน่าเนี่ยมันไม่ใช่ Hand of God มันคือมันคือ cheating มันคือความโกงมันคือสิ่งที่มันทำอะไรซึ่งศักดิ์ศรีแล้วทีมชาติอังกฤษก็ตกรอบด้วยความเจ็บใจอ่ะคือถ้าผ่านไปนี่ก็น่าจะแบบทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศชิงชนะเลิศได้อย่างที่หลายคนคาดหวังแน่ๆเลยแต่ว่าการว่ามันมี Hand of God เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้มาราโดน่าเนี่ยพาทีมชาติอาร์เจนตินาทะลุมาเรื่อยๆถึงรอบชิงชนะเลิศอย่างที่หลายคนกังขาและหลายคนก็ตามด่ากันว่าเข้ามาได้ด้วยความโกง เออทีนี้เนี่ยมาเจอกับทีมชาติเยอรมันลุมมินิเก้เจ้าของฉายาไอ้หนูแก้มแดงที่ที่มีความในใจว่าปีนี้นี่แหละ ฉันจะต้องพาเยอรมันเป็นแชมป์ให้ได้เออเพราะว่า สี่ปีแล้วเนี่ยก็พลาดท่ามาแล้ว ปีนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการยิงประตูของโคเซ่หลุยส์บราวน์ โมกโคกประตูให้ทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินานำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เอาละใจคอเริ่มไม่ดีละมันจะซ้ำรอยหรือเปล่าครึ่งหลังมาเนี่ยโดนนำประตูห่างขึ้นมาเป็น สองศูนย์ จากจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปซัดของฮอเก้วาดาโน แบบนี้เนี่ยความฝันการเป็นแชมป์ของเยอรมันเริ่มริบหรี่ใช่ไหมครับหลายคนก็เอาอีกแล้วโดนนำอีกแล้ว สองศูนย์ ทำยังไงดีเนี่ยแล้วมีมาราโดน่าที่เร็วจัดคมจัดด้วยแต่ที่ไหนได้ครับพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วครับลุมมินิเก้นี่เองไอ้หนูแก้มแดงแผงฤทธิ์โชว์ความตายยากให้ทั้งโลกได้เห็นเยอรมันครับไล่มาจากจังหวะเตะมุมครับทำประตูช่วยให้เยอรมันไล่จี้ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากลุมมินิเก้คนนี้เนี่ยแหละก่อนที่จะมาได้จังหวะเตะมุมอีกครั้งและได้ลูดี้โฟลเลอร์นะครับจัดการบวกสกอร์ให้เยอรมันกลับมาเสมอเท่ากันสองประตูต่อสองอย่างสุดมันเลยแหละ แต่ทว่า ในช่วงท้ายเกมครับ Hand of God ดิเอโก้ มาราโดน่าทำแสบโชว์ทีเด็ดจ่ายบอลตัดหลังทะลุไปถึงฮอเก้เบอร์รูชากาซัดเข้าไปตรงตะข่าย ขึ้นนำสามประตูต่อสองพาอาร์เจนตินาจบเกมเฉือนชนะอย่างสุดมัน และเป็นภาพที่ว่า Hand of God คนนี้นี่แหละเดินขึ้นไปชูถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพเหนือหัวสร้างความเจ็บใจให้กับทั้งทีมชาติอังกฤษและทีมชาติเยอรมันพร้อมกับจารึกตำนาน Hand of God ตราบจนปัจจุบัน ซึ่ง เราก็ไม่แปลกใจกันนักว่าทำไมคนถึงรู้จักมาราโดน่ามากกว่าคาร์ล-ไฮนซ์ รุมเมนิเก้ถ้าถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะครับก็พี่แกเล่นสร้างตำนานชนิดที่ว่าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะเพราะเขาก็ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ด่ากันทั้งโลกเลยในไทยก็มีพูดถึงโอ้ยทำไมมาราโดน่าทำไมทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้จนกลายเป็นเรื่องเล่าในตำนานที่เล่ากันมาจนถึงปัจจุบันเล่าไปก็ยังขำๆจนถึงปัจจุบันแต่ถ้าเล่าในอดีตก็อาจจะไม่ขำหลายคนก็อาจจะแบบเจ็บใจเพราะว่าทำให้หลายทีมที่คาดหวังว่าจะได้เป็นแชมป์พลาดแชมป์ซึ่งลูมินิเก้เองก็อยู่ในยุคมาราโดน่าแล้วก็ คนก็เลยกลายว่ายกให้มาราโดน่าเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในเวลานั้นลูมินิเก้ก็เลยอาจจะ เอ่อโดนรัศมีของมาราโดน่าในตอนนั้นบดบังแต่ถ้าว่าถ้าพูดถึงความเก่งของเขาเนี่ยโอ้โห ความคมของเขาการจบสกอร์เนี่ยก็ต้องเป็นที่ยอมรับเลยเพราะว่า ในทีมชาติเยอรมันเนี่ยเขาก็ลงเล่นไปเก้าสิบห้าเกมก็ทำประตูได้ไปถึงสี่สิบห้าประตูก็กลายเป็นทั้งตำนานของทีมชาติเยอรมันแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เป็นระดับโลกและเราจะมองข้ามเขาไม่ได้เพราะเขาเก่งมากๆแล้วในเกมเปสสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ให้ค่าพลังของเขามาสมกับความเป็นตำนานที่เขาเคยฝากรอยเท้าและผลงานไว้ในสนามจบจนทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงวาสนาเนี่ยมีนักเตะมากมายในโลกนี้หลายคนเลยนะครับที่แบบมีความเก่งครบเครื่องแต่ว่าดวงมันไม่ได้พาทีมคว้าแชมป์โลกให้หลายคนเขาสมหวังอะเนาะอย่างถ้าถ้านึกภาพเร็วๆเนี่ยก็จะมีอย่างลีโอเนลเมสซี่ที่หลายคนก็บอกโหเมสซี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกมากๆเลยนะแต่พอเวลาเล่นในทีมชาติอาร์เจนตินาก็จะเหมือน drop ลงมานิดนึงในสโมสรอย่างบาร์เซโลนาก็จะมีความเก่งกว่าหน่อยพอมาเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาก็บางคนก็บอกเออเนี่ยยังยังไม่สามารถเออเจิดจรัสได้เท่ากับตอนที่เล่นสโมสร ก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้สมหวังในเออ trophy หรือว่าถ้วยหลายถ้วยเลยแม้ว่าตัวเองจะเล่นเก่งแค่ไหนอย่างถ้าลิเวอร์พูลก็เห็นภาพเลย สตีเวนเจอราร์ดที่เคยลื่นจนพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปในตอนนั้นเนี่ยก็หลายคนก็แฟนบอลแมนยูยังยังช่วยกัน เอาใจช่วยอะว่าเออให้เจอราร์ดได้เป็นแชมป์สักทีนะไหนๆก็จะเลิกเล่นแล้วเพราะอายุก็มากขึ้นแต่ว่าวาสนานะคุณผู้ฟังมันแข่งอะไรก็แข่งได้แต่บุญวาสนาบางทีมันมันก็เล่นตลกกับเราแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคาร์ล-ไฮนซ์ รุมเมนิเก้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าเขาก้าวขึ้นมาเป็นประธานบริหารไบเยิร์นมิวนิกอย่างยิ่งใหญ่เลยเป็นสโมสรที่เขาก็เคยฝากชื่อเสียงไว้ในวัยหนุ่มปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนที่มากำหนดทิศทางสโมสรเลือกผู้จัดการทีมวางแผนการเล่นให้อะไรประมาณนี้วางเส้นทางให้บาเยิร์นมิวนิกไปในทิศทางไหนก็เขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลใน บาเยิร์นมิวนิกมากๆเลย แล้วปัจจุบันก็บาเยิร์นมิวนิกก็ไปได้ดีเอ่อในบุนเดสลีกาหรือว่าในระดับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะมีนักเตะเก่งๆ มากมายโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แซกกานาบรีเอ่อเลรอยซาเน่หรือว่าดาวิดอาราบาที่ใกล้ ใกล้จะย้ายทีมละแบบ free agent ด้วย แล้วก็มีกอเลสกาโอ้โหผู้รักษาประตูมานูเอล นอยเออร์โอ้โหแบบแต่ละคนนี่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นการรวบรวมนักเตะระดับโลกมาเล่นในสโมสรบาเยิร์นมิวนิกก็ด้วยสายตาของลูมินิเก้คนนี้เนี่ยแหละครับ โดยปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะผูกขาดการเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเลยของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่คือเรื่องราวของตำนาน iconic ฟุตบอลคาร์ล-ไฮนซ์ รุมเมนิเก้ที่หลายคนวัยรุ่นในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับชื่อของเขาหรือว่าคนที่เล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ใช้ตัว iconic ตัวนี้เนี่ยแหละแล้วเห็นความเก่งแต่ว่าไม่รู้ว่าประวัติของเขาในอดีตสมัยที่เคยค้าแข้งเล่นกันโหดจัดเก่งขนาดไหนวันนี้ก็นำมาฝากกันหวังว่าจะได้รับความรู้ความสนุกและข้อคิดอะไรบางอย่างกลับไปไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ Sport Journey และผมโจอี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรม